สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็เอาผลไม้มาไหว้เจ้าที่ เพราะว่าเสเพิ่นมีโชค โชคจากมาขอโชคจากเจ้าที่
การเสี่ยงโชค
โชค
เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชค แล้วก็มื้อนี้ก็วันที่ 29 แล้ว <coughs> ก็สิมาขอโชคนะครับ เพื่อนๆ กะที่ผ่านมาเพิ่นมาบนบานไว้ เพิ่นก็ได้รับโชคไป เพิ่นก็เลยซื้อผลไม้มาแก้บนนะครับ ซื้อผลไม้มาแก้บน
เอาเสียบ
ซื้อผลไม้มาแก้บนแล้วก็มื้อนี้ก็
เอาสุดแล้วนะ
มาไหว้ใหม่ แล้วก็ของวดใหม่ แล้วก็เลขธูป รอดูเลขธูปนะครับ นี่ครับ
มีโชคมีลาภครั้งต่อไป
อันนี้ก็ขอโชควันที่ 1
ธันวา
ธันวา กะนี่มาเบิ่งเลขธูป มาลุ้นเลขธูปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมีแป้งมาลูบอ่ะ
แป้งอยู่รถนะ
นี่ครับเพื่อนๆ ก็มาดูเลขธูปครับ เลขธูปเห็นหรือยังครับ เลข 2 เลข 2 หรือเลข 8 ครับ อันนี้ก็คือเป็นเจ้าที่ครับ ต้นไทรทองครับ เป็นต้นไทรทองนะครับ ก็มาขอป๋าเขามาขอบนไว้ เขาก็มีโชค ทีนี้ก็ซื้อผลไม้มาแก้บน แล้วก็จะขอโชคใหม่ งวดวันที่ 1 ธันวา อีกไม่กี่วันนี้ครับ วันนี้ก็ 29 แล้วก็เหลืออีกแค่วันเดียวครับ เดี๋ยวจะรอดูเลขธูปแล้วก็เอาแป้งมาทาขอใหม่นะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับ รอดูพร้อมกัน ตอนนี้ก็เลขธูปก็ปรากฏขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง แต่ยังไม่ชัดต้องรอดู นี่ครับไหมไทยเรา <laughs> ก็มาดู รูปแป้ง ให้ เจ้าแม่ไทรทองนะครับว่า ขอโชคขอลาภ เห็นเป็นเลขอะไรก็ ดูเอานะครับ เลขธูป ผมเห็นเป็นเลข2แล้วนะครับเลขธูป ไม่ได้เป็นการงมงายนะครับเป็นการ เชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆ
ตัวนี้ นี่คือจังเลข7ให้มันจังได้ลูกแสง
แล้วแต่
อันนี้เลข7เลข3
แล้วแต่พิจารณาเอาเด้อครับ เห็นเป็นเลขอะไร
ทางเทิงก็เลย เนี่ย ลูกก่อน
งวดนี้ก็ขอให้ เฮงๆอีก3ตัวเด้อ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเพื่อ เจ้าแม่ไทรทองให้โชค
เครื่องที่แรกก็เป็น7อันนี้คือ หันว่าเป็นเลข2ว่ะ เลข2
เลขธูปตัวที่2มาแล้ว เลขธูปตัวที่2มาแล้วเลข3ดูครับดู
โอ้สามตัวแล้วตัวนึง เนี่ยชัดๆเลย
แล้วแต่จินตนาการของใครของมันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จินตนาการไม่เหมือนกัน ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็ ตาดีก็ได้ไปนะครับ
วาสนาเด้อ
เอาแล้วแต่ บุญวาสนาใคร มันเอง3ตัวเลย3ตัวเลย เอาใกล้ๆเลย
เมืองสิเป็นเลข2เมืองขึ้นมา แต่ว่า เมืองไฟเมืองมัน แต่ว่ากันท้ายกล่องก็ยังชัดกว่า
ครับท่านผู้ชม มันก็ตัวที่3มันจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าผมดู เป็น239นะครับ หรือว่า9 9มันจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าดูเป็นเลข9 9ก็ถ้ากลับหัวก็เป็น6นะครับ 9 หรือ 0 แต่ว่าจะเป็น 9 มากกว่า 239 ก็
236 29
ผู้ที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคก็ตัดซื้อลอตเตอรี่เอานะครับ 23 29 อย่างนี้ครับ และมาดูเลข
93
แล้วมาดูเลขนี้ครับว่า
แต่ว่ามีสองคือกันนะ
แล้วแต่ท่านจินตนาการเอานะครับ ก็ ขอให้โชคดีนะครับ วันที่ 1ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้ชม <coughs> นี่ครับ ตัวเลขเยอะมากแต่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ท่านผู้ชมก็ดูเอาเองนะครับ เพราะว่า แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน
แล้วแต่คนมัก
แล้วแต่คนชอบ ส่วนเลขธูปก็
อ๋อก็เป็นอย่างนี้
239 ตัดเล่นเอานะครับ 23 29 39 ครับ คลิปนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้โชคดี วันที่ 1ก็มาลุ้นเลขพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ